สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ระทึก ไฟไหม้บ้านรุนแรง วอดเสียหายทั้งหลัง เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน ที่บ้านตะป่อภูหมู่ 2 ตำบลโมโกร อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก โดยที่เกิดเหตุลากานะ เป็นบ้านไม้เก่าสองชั้นเพลิงกำลังโหมลุกไหม้รุนแรง เจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย พร้อมด้วยรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลแม่กลอง ได้นำรถดับเพลิงเข้าฉีดน้ำสกัดเพลิงนานนับชั่วโมงเพลิง จึงสามารถควบคุมสงบและเพลิงสงบลงในเวลาต่อมา โดยหลังเพลิงสงบ ตรวจสอบพบว่าบ้านต้นเพลิงเสียหายทั้งหลัง ขณะเกิดเหตุไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ในส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อุ้มผาง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ